สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาปรับเบรกกันนะครับแล้ว
วันนี้มาปักเบ็ดนะครับ เรามีกันแค่สองคนนะครับ
เฮ้ยคนหนึ่งไป
ไปซ้อมบอลนะครับ
ซ้อมบอลนะครับ
อันนี้จานปั้นอันนี้จานตังนะครับ
อันนี้จานตังนะครับ และเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ปลาไหม
วันนี้เราจะได้หรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับเดี๋ยวไปเจอกัน
ครับเหยื่อของเราเป็นปลาหมึกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มปัก เบ็ดกันเลยครับ
ไปเจอกัน
ป้าเริ่มไปปักเลยครับเอาคนละ3อันนะครับ อุ้ย เบ็ดกินเนื้อตัวเองก่อน ไปแล้วนะครับตามผมมานะครับ โอ้วัน นี่ครับที่แรกนะครับผมเจอแล้วครับที่แรก นี่ครับที่แรกของผมนี่ครับ นี่ตรงนี้ นี่นะครับ โอ้ไปตรงนี้ เสร็จแล้วพ่อ เสร็จแล้วครับ ไปดูอีกอันหนึ่งเลยครับ อ้าวเบ็ดพันกันแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวขอแก้เบ็ดก่อนนะครับเบ็ดมันพันกันครับ เราจะมาปักเบ็ดกันนะครับเราจะไปดูที่แรกไปดูที่สองเลยนะครับที่สองผมว่าจะมาปักกันตรงนี้นะครับ เผื่อมันจะมีตัวอะไรมาติดนะครับ หย่อนแล้วก็เสียบให้แน่นๆนะครับกลมหลุมนะครับจะไปดูเหยื่อ ที่สามกันนะครับเราจะมาปักกันห่างๆกันนะครับเราจะมาปักตรงนี้กันนะ แล้วก็ปักไปตรงนี้แล้วก็ ปักไปเลยลึกๆนี่นะคะแล้วเราไปดูอันที่สามเดี๋ยวเบ็ดกันนะครับ อันที่สามเราจะปักกันตรงนู้นนะครับ เพราะตรงนู้นเป็นแบบที่โล่งนะครับ เราจะปักที่มันมีหน่อยนะครับ ไอ้ที่เห็นแบบมันหยดๆนี่คือเป็นอันเก่านะครับ เรามาปักกันตรงนี้กันนะคะ นี่นะครับเราปักครับเดี๋ยวเราไปดูเหยื่อที่สี่กันเลยนะครับตรงนู้นเหยื่อที่ห้าใช่ครับตรงนู้นกันเลยนะครับ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาวันกันอยู่นะครับอันนี้คือเขายกมาพร้อมกันแล้วมันแบบมันพลาดครับมันแบบ ม้วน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 กันนะครับดูดิเลยนะครับ เดี๋ยวเราขอแก้ก่อนนะครับ อุ้ย
ช่วยกันแก้เลย
มาต้องถือ
ค่อย
เมื่อกี้มันเกี่ยวหนูไปหนึ่งครั้ง
อยู่นิ่งๆวางไว้ตรงพื้นเลย แก้กันนี้ก่อน
อ๋อใส่ เราจะ
เราแก้ไม่ได้
อันนี้แก้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเป็นปัก
เราจะลองเป็นแบบปักแฝดเลยนะครับ
แปลกๆเลยนะครับ
เพื่อกันหลุดนะกันหลุด <laughs> เราจะมาปักตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราปัก
ดี
จะปักตรงนี้เลยนะครับ
อันหนึ่งใหญ่หนึ่งยาว
นี่นะ
<laughs> เหยื่อไม่ลอยน้ำเลย
อย่าลอยดะ อย่าลอยอากาศ นั่นแหละครับ
เอ้ยลงไป อีกอันนึงไม่ลง
ดูเบ็ดแฝดนะครับ เป็นเบ็ดแฝดนะครับสี่พันเข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเบ็ดไหนมันจะโดนเกิดกันถ้าโดนเราจะมาบอกกันนะครับเดี๋ยวนี้เราไล่ดูทีละเบ็ดกันนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ดูกันนะครับ
อุ้ยสัตว์ ร้อน
เดินมาดูครับเบ็ดแรก เหมือนจะโดนอะไรนะ มันจะโดนกัดอะไรก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดึงดูไหมครับ กล้องจับไหมครับว่าเส้นมันมีดึงอะไรไหมครับ ปลาต่อนะครับแบบนี้คือปลาต่อนะครับ
ไม่มี
ยังไม่เข้านะครับปลาต่อนะครับดูนะ เดี๋ยวเราไปดูเบ็ดต่อไปกันนะครับ
เอ้า นี่ขยับนะครับ
เบ็ดนี้เหมือนปลาเหมือนจะต่อนะครับเดี๋ยว เหมือนรอบนี้อันนี้ไม่ต่อครับไม่โดนต่อ
อันนี้ปลาต่อ
ต่อแล้ว เดี๋ยวเราจะดูเบ็ดนี้กันนะครับ
อันนี้เป็นเก่า
เบ็ดนี้ เอาแล้วเบ็ดนี้เหมือนจะโดนต่อแบบนิดนี้ นั่นแหละครับต่อแบบนี้ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ
คือปลาต่อนะครับ
ดึงแล้วมันไม่ดึงกลับนะครับปลาต่อนะครับ
เดี๋ยวไปดูอันของเรากันนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนคืนนะครับถ้ามันแบบมันไม่ได้จริงๆเราจะเปลี่ยนเป็นไส้เดือนดีไหมครับน่าจะดีนะเผื่อเราจะได้ โอเคไหมครับครับ
ต้องเติมน้ำให้นะ
นี่คือ กับดักกุ้งนะคะวันนี้เราคือทำกับดักกุ้งแบบ DIY ง่ายๆนะครับเพื่อเราจะมาจับกุ้งเผื่อเราจับกุ้งเอาไป เพาะพันธุ์อ่ะเอาไปเลี้ยงนะครับเผื่อได้มาก็เราจะไป
ไม่
ทำมานะยำกุ้งเต้น
ยำกุ้งเต้นไม่แน่อาจจะเป็นปูนะครับเพราะปูก็ชอบกะปิเหมือนกัน
ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ
เหยื่อปลาหมึกครับ
เหยื่อกะปิกับปลาหมึกครับกะปิกับปลาหมึกเดี๋ยวเราไปเอาเหยื่อใส่นะครับ
ไปเอาเหยื่อใส่เอาเหยื่อใส่
เอาคนละตัวอ่ะ
นี่ครับนี่คือปลาหมึกนะครับดูใกล้ๆนะครับ
เอ้ยนี่ครับ
เราจะยัดลงไปตรงนี้เลยนะครับ
ได้แล้วนะคะ
ลงแล้วนะครับ เราจะมาใส่หาพื้นที่ใส่กันครับ
หมดแล้วนะครับมันเหลืออีกหนึ่งตัวหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวตั้ง จะใส่ไหน
ไปใส่ไหน
เดี๋ยวพี่จะตามผมมานี่ผมจะใส่นี่นะครับเพราะตัวนี้มันหมาผมจับได้มากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ไหนกันตรงนู้นนะ นี่นะครับที่ผมจะอยู่ก็คือตรงนี้นะครับเอ๊ะตัวอะไรวะ เฮ้ยเหมือนมีกุ้งนะครับ ตรงนี้เหมือนมีกุ้งนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไว้ใส่กันตรงนี้เลยนะ แบบ เดี๋ยวให้มันจมกันเลยนะ
ปักลงปักลงปักกับดินเลย
นี่เหรอพ่อ โอเคครับ
มาดูของผมกันนะครับ
เดี๋ยวไปดูของไอ้ตากันเลยนะ เดินตุ้มเตี้ยม ลงเลยปักดินเลยตัง นั่นก็ลึกเกิน นี่แบบนี้แนวนอนหน่อยตังแนวนอนลงแนวนอนหน่อย ลงนี้แหละเอา โอเคครับโอเคครับ แล้วหลังกล้องเผลอจับปูได้เป็นปูตัวเล็กเนี่ย เดี๋ยวเรา ถ้าอยากดูก็เดี๋ยวเราผมจะพาไปดูนะครับตัวแค่นิดเดียวนะครับนี่พอโอ้ล้ม โอเค
ช้าก่อน กินแล้วของเขา
ได้เลยค่ะเมื่อกี้เผลอจมนิดนึงนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีตัวอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
ใครอยากเห็นปูไหมครับ ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวเราไปดูกันนะเดี๋ยวเราไปดูปูกันนะครับ
ปูตัวนี้เดี๋ยวไม่ได้ดูนะ เป็นตัวนิดเดียวจริงๆนะ เดี๋ยวดูในน้ำมันจะไม่เห็นนะ แถวมาเลยดีกว่า
เห็น
เห็นแล้ว เนี่ยมันจะเป็นตัวเนี่ย มันจะมีหอยบังนะฮะ มันเป็นปูนะครับ
ใช่ฮะ มันเป็นตัวแต่หอยบังนะครับ
ปูตัวนี้เดียวที่ผมพูดจริงๆด้วย
มันจะโดนหอยบังอะ
เดี๋ยวเราก็จะไป ตักปูตักกุ้งนะฮะเดี๋ยวเราจะตักกุ้งแบบสไตล์เรากันนะครับ
นี่ไงนี่ไงครับนี่ค่ะครับ เห็นไหมครับนี่ไงครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
ตัวนิดเดียวที่ผมพูดจริงไหมนะครับ
เฮ้ยใกล้เกิน
ไกลเกินไป เดี๋ยวเราตอนนี้นะครับจ่าโม
ไป ตอนนี้จานโมก็มาแล้วครับ
มาแล้วครับซ้อมบอลเสร็จนะคะวันนี้เราจะ มาดูว่า เบ็ดที่เราตั้งไว้จะมีปลาไหมครับกับดักกุ้งครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับ ไปเล
ไปดูกัน
ไป
ย
เลย
ไม่ต้องปิด
ไปเลยไปเดิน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 อันแรกอยู่ไหนวะอันแรก หาย
น่าสงสาร
อันแรกอยู่นี่ครับนี่นะ เดี๋ยวเราจะหา เนี่ยอันแรกนะครับ
อันแรกมีตัวกินก่อนนะครับ
ว้าว
เอาปักไปนี่ก่อนนะครับ
อันที่สอง
เราไปดูที่สองกันนะครับ
ฝาแฝด ฝาแฝด ก็ไม่มีนะนี่ไง
อันที่สองไปดู
ฝาแฝดไม่มีนะครับ
ด้วยครับไม่มีครับ
ฝาแฝดไม่มีนะครับ ฝาแฝดเสร็จไปดูอีกตัวหนึ่งกันนะ ดูนี่กันนะครับว่าจะมีเปล่าเห็นไหม ปะเหมือนไป
ไม่มีนะครับ
เฮ้ยเหมือนตัวนี้จะมีตัวเลยนะเมื่อกี้เห็นอยู่ ปูปูปูเราเห็นปูครับตรงนี้ครับปูนะครับ
รีบจับมันดิจับมันดิ
ปูนะครับปล่อยมันเลยครับ
จับมันครับจับมันรออะไรล่ะ
แล้วไปดูเบ็ดต่อไปกันนะครับ เบ็ดต่อไปคือเบ็ดนี้นะคะมาดูกันว่าจะมีไหม คือมาปุ๊บ โล่งโจ้งนะฮะ
อย่าเหรอ
เอ้ยเราเจอหอย หอยเนี่ยเป็นเหยื่อได้นะครับเป็นเหยื่อให้ปลาตัวนี้กินได้นะครับ
อันนี้คือกับดักปูนะครับของใครวะ
ไปดู
ไปดูเบ็ดให้หมดก่อน
ของ เดี๋ยวเรามาดูเบ็ดต่อไปนะครับ
ไอ้กับดักปูน้อง
เบ็ดต่อไปคือเบ็ดตรงนี้นะครับมีหอยด้วยนะครับ โล่งโจ้ง
ลงอีกแล้วนะครับ
โอ้
มาปักทำไมวะ
ดูกระดักกุ้ง
ดูกับดักกุ้งตัวนี้นะครับระวังหน่อยนะครับมันลื่นนะครับ โอ้ มีไหมโล่งโจ้ง
ยกขึ้นมาดิ
ดูดิครับว่ามีตัวอะไรไหม รอเอาน้ำลดก่อนนะครับ ไม่มีตัวอะไรเลย
ตอนเช้าหรือเปล่า
ไม่มีตัวอะไรนะครับ
เสียไว้เสียไว้เสียไว้
แล้วไปไหนวะ
เดี๋ยวพูดต่อดีกว่า
โอ้เสียไว้จมน้ำเลย
ไม่เจ็บ
อ๋อรอตอนเช้าเหรอ
ไปดูที่สองของผมกันนะครับ นี่ครับ
อย่าบังกล้องดิ
เดี๋ยวเราหา
ปั้นปู
เดี๋ยวน้ำลงก่อนนะครับ ตกลงงั้นเอามา ไป ไหนปุ้ยไหน
เหยื่อหายนะครับ เอ้าเดี๋ยวกูหายไปไหนวะ ปักอย่าหาย แล้วมาดู
หาปูก่อนไปปูดูปูก่อนดูปูนะ
หาปูนะมาดูปูนะดูปูดูปูน้องปูน้องปูหาย
น้องปูอยู่นั่น
น้องปูหายไป
นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่เห็นปูเลย
เอ้า มันเห็นอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีปูเหรอ
งั้นหาต่อเฮ้ยอะไรอะ
ปลาปลาปลา
เออไป เดี๋ยวไปต่อครับ
เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ครับปลาเดี๋ยวไปก่อนเร็วมาก ปลาแถวนี้เร็วมากนะครับ
ปูหายปูหาย
นี่ ก็ไปเลย ไซโต
ไปแล้วไม่ทันแล้ว
หาย
มึงตักอะไรปูอยู่นู่น
ปูนู่นเหรอ กำลังไซโตเลย เดี๋ยวเรามาดูครับ เดี๋ยวบางว่างดูครับแถวนี้จะมีตัวหรือเปล่านะ มาดูตรงนี้นะครับ
ตัวอะไรวะ ตัวทำไม
ไม่จิ้งหรีดนะครับ มาดูตรงนี้นะครับมองไม่เห็นตรงนี้เลยครับ
นี่ตัวอะไรวะ
มาล่าได้มีตัวอะไรบ้างครับ
อ้าวตัวอะไรวะ
มีปลานะเมื่อกี้ปลา ดูดูดู
ไป
ไปครับกลับบ้านอ๋อนี่กลับบ้านแล้วนะครับ
สรุป
เฮ้ยปอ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 
โอ้ตักไม่ทันไปละ แค่ปูยังตักไม่ทัน
มาสรุป
สรุปเราไม่ได้
สรุปเราไม่ได้เลยนะครับ
เลยนะครับ
ได้ปูหนึ่งตัวนะครับ
ต้องรอดูพรุ่งนี้นะครับ
ปูจ้า
เพราะเราไม่ได้ตัวอะไรเลย
พี่มาแล้วจ้ะ
ขอแสงไม่
ไปเอาหมดไปแล้ว
ขอแสงไงพ่อ ยังไม่หยุดถ่ายอีกโอ้ เอ้ยว่าขอแสงหน่อยดิ